เดี๋ยวถามก่อน
มัน เป็น7อะไร171ไม่ใช่ผม
อ่า
71แล้วมันงวดที่หลังมามันก็เป็นอะไรอีกมันก็ถูกอีก
เออ
ก่อนนั้นมันก็90มันก็ถูกตัว
อ่า ไหนขอดูหลักฐานโฉนดหลักฐานเก่าก่อน
มันมีนั่นน่ะมันมี แล้ว อันเก่าไปไว้ไหนอันที่เอา
นะ
ไม่ได้เอาไปบ่
นะ
นู่นเด่นนู่นเด่นหัวหน้าเนี่ย
บอกว่าบ่ได้มา
อืม
หุ่นอยู่กับหัวหน้าเลย
มี
เอาของใหม่เลย
มันมีนั่นแหละอยู่ในนั้นแหละเอามาดูก็เจอแล้วของยายแจ่มน่ะอยู่ในสมุด
หัวหน้าหัวหน้า
เขาบอกว่าให้ซื้อปากกาแล้วก็
เยอะแยะปากกา
กระดาษให้ยายแจ่มเขียนสวยๆ
4
64แล้วก็55
55 46ไม่ต้องดอกมันตัวเดียวกัน
แล้วก็ 37
37
สอง
37แล้วก็
สอง
28
28
สองแปด
แล้วก็ 19นี่นะครับของยายแจ่ม2ตัวของยายแจ่มมี5ตัว
19 แค่นี้แหละ
มาแล้วยายมาแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่ไหม
ก็มี3ตัว
เอาเขียนว่าให้แกเลขห้าตัวโอ้เลขสามตัว
แค่นี้ก็พอละ
3ตัวมี
นั่นสามตัวเนอะ
3ตัวมีอะไร0
ใช่ไหม ศูนย์
นึกว่าเลิกลาไม่เลิกลาเลย
735
<laughs> เลิกว่าไรงานเบาลงเลย
พอแล้วแหละเนาะมันเยอะเดี๋ยว FC จะงง
แต่ส่วนมาก FC ไม่ได้เอา3ตัวหรอก
ทำตัวหรอกเออ
FC จะเอาแต่2ตัว
ที่เลือกอีกวะเลือกมันอีกวะ
เพราะว่า
ไอ้แจ่มมักตัวไหนก็ดอกจันเอา
พอแล้ว
เฮ้ย ตอบหมดเลยยาย
ยายชอบทั้งหมดเลยเพราะเป็นเลขของยายแจ่ม เนาะยายแจ่มสาคิดมา
ชอบหมดทุกตัว
งวดที่แล้วน่ะมันออกงวดนู้นน่ะมันออกแต่เลขบ้าน
ครับ
งวดที่แล้วของตานะโอ้ยซื้อทุกงวดทุกงวดเลยงวดนี้
วันนี้ออกเลขว่านี้แหละ
เออ
งวดที่แล้วเสียดายเลขตา
เออ
ตาอายุเท่าไหร่
อันนั้น
71แล้วเนาะแกไป
71
ตัวเนียง
71 ปี
เป็นแดงๆ
พอตอนปีตอนผมมาวันนั้นก็บอกแล้วว่าคิดถึงตาไหม
ไปมา
คิดแล้วเนาะ เคยอยู่ด้วยกันไหมถ้าไม่คิดไปอยู่บนคืนแล้ว
<laughs>
ถ้าไปกับสงสารบ้านสงสารลูกแกเนาะทำยังไงล่ะเวลา
สงสารบ้านสารลูก
เป็นเวลาอะไรเข้าไปถาดไปเถิดอย่างนี้ใครจะทำลูกหลานมันยังไงล่ะ
แต่ว่า อันเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่างวดที่แล้วน่ะมันเป็นยังไงเพราะว่าบางทีมันจะดูในกระดาษเนี่ยไม่ค่อยจะนี่
เนี่ย สมมติเรา
9
ยายยังรักเจ็ดอยู่ใช่ไหมงวดนี้
บางครั้งก็มันอาจจะเป็น77ไม่รู้นะมัน77ไม่มีมั้งไม่มีหรอก7 ไม่มีหรอกไม่มี
ไม่มี
ไม่มี77มีแต่55
ห่วย
ของยายแจ่มมี55
ว่าเอาไปหมกแล้ว
ยายแจ่มนี่ งวดจักงวดแหละจักงวดแหละจำได้บ่
จำจนเมื่อยแล้วเว้ย
ฮะจักหมด
มันก็10 20กว่าแล้ว
10ฮะ19
18 19 20แล้ววะ
19 งวดยายแจ่ม 19 งวด
20 18 19 20พุ่นแล้วล่ะ
ยายแจ่ม19 งวดยายแจ่มคือเก่าเข้าประตูที่20บ่
มันต้องถือเองมันเนาะเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดไปมันก็ถือเทวดาสงสารมัน
นะครับ เนาะ เนาะ
เทวดาสงสารให้ถือ
เทวดาสงสารเดี๋ยวก็ให้ถึกเนาะ
อืม
เอามาลุ้นงวดที่20กับยายแจ่มกัน
เอา
ว่างวดที่20นี้จะเป็นเช่นไรงวดที่ผ่านมาก็คือสอบผ่านตกไป1งวดสอบตกไป1งวด
เห็นเลข
นะบอกกันเลยตรงๆมาเลยว่ายายแจ่มสอบตกไป1งวด
เออ งวดที่อะไรนะมันอะไรมันออกอะไรไม่เข้า มันออกอะไรเนาะงวดนั้น
ออก90เนี่ย
90มันเป็นอยู่3ตัวไงมันถูกตัว90มันมีตัวมี
นี่
เออที่ทำ3ตัวเนี่ย ทำจากพ่อแม่ทางนี้นะนี่เอาทางนี้ตั้งนี่ดิ
ก็
นี่เอาท้ายทางนี้ตั้ง
พลาดไปหนึ่งงวดว่างั้นน่ะงวดนี้เป็นงวดที่20ก็อยากให้ทุกคนได้โชคได้ลาภกับตัวเลขของยายแจ่มนะครับ2ตัวมี6
เออพลาด เป็นหนึ่งงวด
4 5 5 3 7 2 8 1 9โอ้โหนี่ตัวสุดท้ายนี่โดนใจแอด
37 73
นะครับโดนใจแอด
หาไปยังไง
ประวัตินะพี่อุ๊ดมาเขียนแล้วอะไรพี่อุ๊ดส้มโอเลขอะไร
เห็นเลข
เลข
เห็นเลขในส้มโอ
73เหรอ
เฮ้ยตานี่เนาะ
นี่ไหมอะไรนี่แถวนี้แหละเออ
เฮ้ย
แต่อุดนี่เห็นไปทั่วนะ
มันมีเส้น
มีเส้นนะใช่ไหม
มันเสียเส้น
นะครับก็ต้องขอบคุณยายแจ่มอีกครั้งหนึ่งที่แบ่งปันตัวเลข เนาะ
จ้ะ
นะครับก็ขอบคุณมากๆเด้อ แว่นให้ไปกับโบเอามาใส่เนาะ
ยังไป ลืมลงลืมนี่ยังสามรอบก็บ่ได้ของหรอกลงลืมเดี๋ยวลงลืม
นะครับก็ขอบคุณยายแจ่มมากเด้อครับ
ยายแจ่มสอบตัวใดเนี่ย ยายแจ่มในจำนวนหมู่นี่สอบตัวใดที่สุด
โอ้ย
มีสอบที่สุดบ่
บ่
บ่สอบเลย
เอาทั้งหมดเลยล่ะ
สอบทั้งเบิดเลย
เอาหมดเลยใครสิไปเลือกเลยตัวเดียวหรอกเว้ย
อ๋อครับ
เลือกไม่ได้ตัวเดียวหรอก
เลือกไม่ได้
มันไม่ขนาดนั้นหรอกเว้ย
ยายแจ่มชอบทั้งหมดถึงคัดมา
อ๋อครับ
บางครั้งกับบางครั้งมันก็อันนี้กันก็
ให้ทั้งหมดแล้ว ฝันไหมล่ะยายแจ่ม
โอ้ยฝันยังไงเนี่ยฝันก็ได้
ฮะ ไม่ฝันได้อะไรไหม
ฝันยังนอนไม่หลับสักทีไม่5-6 ทุ่มที่หนึ่งก็นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเพราะว่าหมามันเห่าหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
มีหมาหลายสิ
นี่เรียกรถมันก็เข้ากันนะงวดนี้เลยงวดนี้นะงวดนี้นะงวดนี้นะ
ไหนเลขรถ
งวดนี้จะเข้านี้
เออเข้า
ไหนเลขรถ
370
นี่บ่
นี่ งวดยายแจ่มนี่จะเข้า370เอาแล้วทำไมให้มา375 โอ้
2 7 3เข้า 7 2 7 เอา
มา 73บ่
เออเอาเข้าเออเข้าอายุแล้วเว้ย
อาจจะมา 73เนาะ แต่นี่
ขออายุ
เลขยายแจ่มนี่ก็อันนี้ก็ตรงใจผมนะเพราะว่าผมชอบ3375นะยายแจ่ม อ่ะก็ขอบคุณยายแจ่มแล้วกันนะครับก็ขอบคุณแค่นี้แหละเอาแต่ตัวเลขกลับบ้านแล้วครับเพื่อน
ยังยายแจ่มเอาปากกามาเฮ็ดหยังอยู่
จากแล้วเอามาซื่อๆว่าให้เขียนใหม่ก็บ่เขียนเอามา
กระเป๋า